ครับผม ก็คราวนี้เนี่ยเราลองมาดู ถ้าในกรณีที่ จำนวนอาคารเนี่ยมี จำนวนชั้นมากกว่า ที่เราเคยพูดไปแล้วนะครับ อย่างสมมุติว่ามี 7 ชั้น นะครับ มี 7 ชั้น มี 8 ชั้น หรือมี 16 ชั้น เราจะออกแบบระบบยังไงนะครับ วิธีคิดนะครับ วิธีคิดเลยก็คือ เอา 4 มาหารนะครับ เอา 4 มาหาร คือ 4 ชั้นมาหาร เพราะว่า 1 ชุดต่อ 4 ชั้น อย่างเช่น 7 ชั้นเนี่ยนะครับ 7 ชั้นก็เท่ากับ ถ้า 4 มาหารก็ไม่ลงตัวใช่ไหมครับ เราก็ปัดเศษไป ชุดหนึ่ง4 ชั้น บวกกับอีกชุดหนึ่ง 3 ชั้นก็เป็น 7 ชั้นใช่ไหมครับ ก็เท่ากับเป็น 2 ชุดนะครับ ชุดหนึ่ง3 ชั้น ชุดหนึ่ง4 ชั้นทีนี้ถ้าเป็น 8 ชั้นล่ะ ก็คือชุดละ4บวก4ชุดละ 4 ชั้นก็เป็น 8 ชั้นนะครับ ออกแบบแบบเดิมเนี่ยแหละครับต่อไปคือสมมติถ้าเป็น16 ชั้นล่ะ 16 ชั้นเอา 4 มาหาร 4 3 12 4 4 16 นะครับ เท่ากับ 4 บวก 4 บวก 4 บวก 4 นะครับ ก็ 4 ชั้นจำนวน 1 2 3 4 4 ชุด ก็ได้เป็น 16 ชั้น นะครับ ถ้ามากกว่านี้เราก็ ใช้ระบบไฟเบอร์ออปติกเข้ามาร่วมนะครับ ในการเดินสายลากสายยาวๆ ถ้าในกรณีที่จำเป็นจะต้องใช้ เขาเรียกว่า head end ชุด head end ชุดหลักชุดตัว ทีวีรวมหลักเนี่ยเป็นชุดเดียวกันก็ ค่อยเอาลักษณะของพวก ไฟเบอร์ออปติกเข้ามาร่วมนะครับทีนี้มาลองดูที่จำนวนชั้น ที่ 4 ที่ 7 ชั้นนะครับ สมมติ 7 ชั้นนะ คราวที่แล้วเนี่ยเราออกแบบนะครับ สมมติตึกจำนวน 7 ชั้นนะครับ ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 นะครับ สมมติว่า head end อยู่ข้างบนนะครับ หมายความว่าตัว booster หลักเนี่ยอยู่ข้างบน นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยวิธีการนะครับ เราแบ่ง ลงมาแล้วเราก็ แบ่งด้วย splitter 2 ทางก่อนเลยนะครับ splitter เพื่อแบ่ง main นะครับ ใส่สามเหลี่ยมเข้าไปนะครับ ชุดบนก่อน 1 ชุดนะครับ แล้วก็ชุดล่างอีก 1 ชุด ชุดที่อยู่ไกลกว่ายกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะครับ ที่อยู่ไกลกว่านะครับ ให้จำนวนชั้นให้มันน้อยกว่าจะดีกว่านะครับฉะนั้นเราก็แบ่งเขาแบ่งเป็น1ถึง3แล้วกัน นะครับ อีกชุดหนึ่งก็เป็น 4 5 6 7 4 ชั้นนะครับชุดแรกก็ผ่าน booster ก่อน 1 ตัว อันนี้ผมวาดทับไปแล้วกันนะครับ booster ก็วาดอย่างนี้นะครับ ก็คือ สามเหลี่ยมข้างในแบบนี้นะครับ แล้วก็ input แบบนี้ นะครับ ตรงมา 4 ชั้นใช่ไหม4 ชั้นตบท้ายด้วยอะไรครับ ตบท้ายด้วย splitter นะครับ ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 นะครับ เราก็แบ่งซ้ายแบ่งขวา ถ้าสมมติว่าจำนวนตามนั้นนะครับ แบ่งซ้ายแบ่งขวา แบ่ง main นะครับ แบ่ง main ซ้ายขวาแบบนี้ นะครับ Input ก็เขียนสามเหลี่ยมเข้าไปให้รู้นะครับ ให้รู้ว่าเป็น Input นะครับ แบบนี้ ซ้ายขวาเราก็เขียนไว้สิครับ 1 2 3 ตบท้ายด้วย 1 2 3 ตบท้ายด้วย splitter นะครับ tap off ตัวที่ 1 tap off ตัวที่ 2 tap off ตัวที่ 3 ตบท้ายด้วย splitter นะครับ เหมือนกัน นะครับ เนี่ยเราได้ main ชุดหนึ่งละ นะครับ สมมติถ้าห้องมันเท่ากันแบบนี้ เราก็วางไปเลย ถ้าน้อยกว่านี้เราก็ลดได้ครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องคำนวณอะไรเลยจำสูตรจำรูปแบบนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องคำนวณเสียเวลา นะครับ แบบนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งเราก็ลากสาย main ลงมาจากนี้ ยาวหน่อย ฟึบเข้ามาเข้า booster อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็แบ่งมา 3 ชั้น 1 2 ตบท้ายด้วย splitter แบบนี้เราก็ได้แล้วอาคาร 7 ชั้นนะครับ 1 2 3 ตบท้ายด้วย splitter 1 2 3 ตบท้ายด้วย splitter 1 2 3 ตบท้ายด้วย splitter เหมือนกันครับ เหมือนกัน น้อยกว่าได้นะครับ แต่มากกว่าไม่ได้นะครับ ตบท้ายด้วย splitter แบบนี้นะครับ นะแบบนี้ เท่ากับเราได้แล้วอาคาร 7 ชั้นนะครับ อาคาร 7 ชั้น ชั้นที่ 1 2 3 4 5 6 7 ชั้นที่อยู่ไกลกว่า เราก็แบ่งเอาจำนวนที่มันน้อยกว่ามาใช้นะครับ นี่ครับวิธีการแบ่งนะครับ Input ก็เขียนสามเหลี่ยมข้างบนให้รู้นะครับ แล้วแต่เราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ ถ้าเราเข้าใจเอง นะครับ Input เข้าไปนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ในกรณีที่เป็น7 ชั้น แล้วถ้าเป็น 8 ชั้นล่ะ ก็เหมือนกันครับ 8 ชั้นก็เพียงแค่ สมมติ อันนี้ผมขอเติมเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเขียนนะครับ ถ้าเป็น 8 ชั้นก็ตัวนี้เป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็น tap off tap off ก็คือกลมๆ ตบท้ายด้วย splitter ตัวสี่เหลี่ยม นะครับ นี่ไง ก็แบ่งเป็นช่วงละ4ชั้น4ชั้นนะครับแบบนี้ เปลี่ยนเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 8ชั้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7เนี่ย ก็ได้8ชั้นละ ทีนี้ถ้าเป็น16ชั้นล่ะ ก็เท่ากับ ชุดนี้ทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับ4ชุดด้วยกันอ่ะมาดูว่าจะต้องทำยังไงนะครับ นะครับสมมติถ้าเป็น16นะ มาดูที่เป็น16ชั้นนะครับ ถ้าเป็น16ชั้น เราก็เริ่มต้นจากที่ HN ก่อนเลยนะครับ ตัว HN นะครับก็คือ แผงเสาอากาศสัญญาณที่พอนะครับผ่านตัวฟิลเตอร์ กรองนะครับแล้วก็ผ่าน booster 1ตัว นะครับเพื่อขยายสัญญาณให้เพียงพอนะครับเห็น นะครับออกจาก booster ก็ผ่าน splitter นะครับ ผ่านเป็น splitter 2ทางมาก่อนนะครับ แล้วจาก splitter 2ทางก็มาแบ่ง นะครับ splitter 2ทางอีกทีหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ ลงไปที่ ชั้นล่างนะครับหมึกหมดพอดี เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต่อนะครับ ก็ main แบ่งมาเป็นแบบนี้นะครับ splitter 2ทาง นะครับใส่สามเหลี่ยมเข้าไป นะครับชุดชั้นบน4ชั้นนะครับ tap ตัวที่1เดี๋ยวก่อน ต้องผ่าน booster ก่อนนะครับแต่ละชั้นเนี่ยแต่ละชุดนะครับผ่าน booster มานะครับ จาก booster มาก็ tap off ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตบท้ายด้วยตัวที่4นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่เราเรียนมานะครับ ต่อมาครับ booster อีกตัวหนึ่ง นะครับ เข้ามา booster นะครับแล้วก็เข้ามาแบ่ง1 2นะครับ3 4นะครับ ทีนี้จาก booster ตัวนี้นะครับแบ่งลงมาที่ main ชั้นล่าง ลาก main มายาวนิดหนึ่งนะครับใส่ booster ตัวนี้ splitter 2ทางที่นี่นะครับ splitter 2ทางนี้ผมเขียนจะต้องไม่มีข้างในนะ ก็แบ่งมา1 2 3 4คล้ายกันครับ นะแล้วก็ booster เห็นไหมเห็นถึงไหมนะครับอันนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ อาจจะยาวนิดหนึ่ง 1 2 3ตบท้ายด้วย splitter นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะ น่าจะพอเห็นนะครับ เนี่ย ผมเลื่อนให้เห็นนะครับ ก็คือนี่ก็คือแบบ16ชั้นนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเขียนจำนวนชั้นกำกับแล้วกันจะได้เห็นนะครับ ชั้นที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะครับ เป็นตึก16ชั้นทั้งหมดนะครับเป็นตึก16ชั้นวิธีการแบ่งก็แบ่งประมาณนี้นะครับก็คือทำคล้ายๆเดิมนะครับแบ่งกลุ่มออกมานะครับขยายสัญญาณตัว booster นะครับคือ booster ตัวนี้นะครับมันจะมีตัว slope ด้วยนะครับที่ตัว booster มันจะมี slope ด้วย นะครับ slope คืออะไรครับเวลาเราปรับ gain สัญญาณเนี่ยคือสัญญาณเนี่ยเวลาในกรณีที่เราเดินสาย ที่มันยาวอย่างตรงนี้มันใกล้ใช่ไหมครับตรงนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ไอตัวที่มาทางนี้ครับ มาฝั่งนี้สายมันยาวมากครับสายมันยาวมาก สายมันยาวมากนะครับมาแบ่งสัญญาณอีกนะครับ สายค่อนข้างยาว แบ่งสัญญาณก่อนเข้า booster ตัวนี้นะครับก่อนมาถึง booster ตัวนี้ สัญญาณที่เป็นเนี่ยสมมติ ว่าสัญญาณที่ต้นทางนะครับตรงนี้นะผมวาดเป็นกราฟแบบวาดเป็นรูปกราฟแบบพอจะมองเห็นนะครับ ผมวาดเป็นรูปกราฟ ช่องที่1สมมตินะ ช่องที่2อาจจะไล่เลี่ยกันบ้างช่องที่3ช่องที่4ความถี่ที่4และความถี่ที่5สมมตินะมันเป็นอย่างนี้นะครับสมมติว่าที่เอาพุตตรงนี้มันเป็นแบบนี้ นะครับคลื่นค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่เมื่อมันผ่านที่สายลงมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะความถี่สูงอะมันจะค่อนข้างจะมีปัญหานะครับค่อนข้างจะมีปัญหากว่า ถ้าเราใช้ไอ้สเปกตรัมจับนะครับ ไอ้ตัว field strength นะครับที่มันมีตัว วัดคลื่นได้นะครับที่มีรูปเนี่ยนะครับ สัญญาณมันจะมาอย่างนี้ครับก็คือความถี่ต่ำมันจะสูงกว่าและความถี่สูงมันจะต่ำกว่า นะครับจะลดอ่อนกว่า 1 2 3 4 5 สมมตินะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับสัญญาณมันจะมาแบบนี้ นะครับ สัญญาณจะมาแบบนี้ มันจะเป็น slope ก็คือความถี่สูงมันจะ สูญเสียมากกว่านะครับ ที่ booster เนี่ยนะครับ booster มันจะมี gain ตัวหนึ่งแล้วก็มี slope ตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราปรับเนี่ยก็คือ ปรับ gain แล้วก็ปรับ slope ก็คือปรับเนี่ยกดฝั่งที่มันเป็นตัวต่ำความถี่ต่ำเนี่ยเหมือนตัวนี้เป็นเหมือนชิงช้านะครับ ปรับแบบนี้นะครับ ปรับแบบนี้ นะครับ เวลาปรับ slope ก็คือเหมือนปรับชิงช้าเนี่ยครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็จะชดเชยในส่วนของความถี่ สูงเนี่ยที่มันลดกว่าเนี่ยให้มันมี gain การขยายที่สูงกว่า นะครับ สัญญาณที่ออกมาจาก หลัง booster แล้วเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ มันก็จะดีขึ้นใกล้เคียง slope มันก็ถึงมันไม่ได้ถึงมากขนาดนี้นะครับ มันก็จะน้อยลง นะครับ มันก็จะเอามาใช้งานได้นะครับ เอามาใช้งานกับกลุ่มเหล่านี้ได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการ ออกแบบสำหรับตึก ที่มีจำนวนชั้นเยอะๆนะครับ แต่ถ้ามากกว่านี้นะครับ มันก็จำเป็นจะต้องใช้ main ที่เป็น ตัว fiber optic เข้ามาช่วยแล้วครับ เดี๋ยว มาคุยกันเรื่อง fiber optic เนี่ยรอบหลังที่หลังนะครับ อีก EP ต่อไปนะครับ EP ถัดๆไปนะครับ จากที่พูดคุยนะครับที่ว่าเอา booster ขยายที่สายสัญญาณที่มันยาวๆเนี่ยนะครับ ให้ดูที่ booster นะครับ booster มันจะมีปุ่ม slope นะครับ ตรงนี้นะครับปุ่ม slope นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยปรับสัญญาณที่มันลดทอนมากกว่ากันเนี่ยอย่างในกรณีความถี่สูงนะครับ ความถี่สูงเนี่ยมันจะลดมากกว่าความถี่ต่ำ ก็สามารถปรับ slope เวลาขยายสัญญาณเนี่ยปรับ slope ตัวนี้ช่วยได้ด้วยนะครับ โอเคครับ